โอ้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 อย่าเลยอย่าทับ หัวแม่ตีนตัวเองเด้อ นี่นะ
โอ้
โอ้ยได้กลิ่นแบบเหมือนสมัยก่อนเลยนึกถึงสมัยก่อนจริงนะ
ทำไมอ่ะ
สมัยนั้นพออยู่ป3ป4นะคุณรัชนีที่วิ่งหาหน่อไม้ขายเนี่ย
อืม
แล้วกลิ่นอย่างนี้เลยนึกความเก่าเบาความหลังมันก็จังสิละ
ไหน
นี่แหละครับหน่อไม้ที่เราจะ เอาวันนี้ หน่อเบลเลอร์เลยนะฮะ นี่ไง
มีดนี่พี่ถือมาเมื่อกี้เหรอ
สำลินสิครับ สำลินสิครับ
มาอยู่ตรงนี้แต่เมื่อไหร่อะ
ไม่รู้เขา
จะได้กินบ่เนาะวันนี้เนาะคุณยายเอ้ย เอาเสียมสับ ข้อดีของการลืมมีดนะคะพี่ลินนะ ได้ใช้เลย ฟันอรวดติบัดนี้
ก็ทำให้มันดูยากหน่อยไงคุณรัชนี
<laughs> แต่จริงๆโชะเดียวก็ได้เรื่องแล้วแหละนะ
ได้ไม่มีปัญหาหรอก
เคยหาแน่นะหน่อไม้อ่ะ
โอ้นี่ นะ
ไหนดูดิ
สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีดี KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมาออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรี
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบดังจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับ KamphuRatchanee พ่ออยากกินอะไรให้ทำอะไรกินอ่ะ แกงเนาะแกงหน่อไม้
แกงหรือต้มเสริมดีตา
ต้มเสริมคืออะไรวะ ต้มเสริมมันบ่แซ่บเสริมคืออะไรต้มเสริม
ก็ต้มกินกับน้ำพริกเฉยๆอ่ะ
อ๋อ
แต่แกงดีกว่าเนาะ แกงน่าจะหวานนะพ่อนะ
โอเคตามนั้น คนหาหน่อไม้ขายเก่านะ เวลาไปเจอหน่อไม้อย่างเงี้ยนะ โอ้ดีใจอ๋อมันหมายถึงรายได้เรานะโลละ2-3 บาทนะ วันหนึ่งก็ได้20 บาทนี่ก็เก่งแล้วนะเด็กๆสมัยก่อน แล้วก็จะแกะอย่างนี้ไปเรื่อย
ๆอ่ะเหลือนิดเดียว
คุณรัชนี <laughs> ลูกยาก ยิบไอ้นั่นให้แน่
หนักนะเนี่ย
หนักบ่
หนัก
ยิบไว้บ่ละละ โอ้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 อย่าเลยอย่าทับ หัวแม่ตีนตัวเองเด้อ อย่าทับหัวแม่ตีนตัวเองเด้อนี่นะแก่ตรง ตูดมันแก่ รู้ไหมว่าทำเป็นจริง
ไม่น่าจะเป็นนะดูแล้ว
เอา นี่แหละเอ้ย
<laughs> เป็นก็เป็นใครจะไปเห็นผลงานพี่ล่ะตั้งแต่พี่เป็นเด็กเนาะ ถ้าอยากจะโชว์ก็ต้องโชว์ให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาคุย ต้องสับชิ้นเล็กๆนะ
เอามีดสองคมมาเนี่ยล่ะ
นั่น
มีดสองคมมา
ใครจะเฮ็ดเป็นตอนนี้ใส่ตลอดเวลาเลย
แล้วก็ถาดใส่มา
โอ้โห
เอาเป็นลูกมือนะแม่
โอ้
โอ้ยได้กินแบบเหมือนสมัยก่อนเลยนึกถึงสมัยก่อนจริงนะ
ทำไมอะ
สมัยนั้นพออยู่ป.3 ป.4นะคุณรัชนี ที่วิ่งหาหน่อไม้ขายเนี่ยแล้วกินอย่างนี้เลย กินอย่างนี้เลย
กินหน่อไม้ใหม่ๆเนาะ
เอามาซอยแต่ตอนที่ซอยเนี่ย เราจะมีมีดโกน เอ้ยไม่ใช่มีดโกนมีดสองคมซอยนะ
อ๋อ
ฟึดฟึดฟึดเป็นวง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 เด้
อ๋อ อ๋อ
เขาจะรับซื้ออย่างนั้นแล้วเขาเอาไปดอง
โอ้ยเว้าความหลังเนาะ
นึกความเก่าเว้าความหลังมันก็จังสิละมันคิดฮอด ปลูกหน่อไม้ได้กินได้นี่
พอปอกเปลือกแล้วก็จะสับเป็นเล็กๆอย่างที่พ่อบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คล้ายๆเราทำส้มตำนั่นแหละครับ
อุ้ยมันฝอยไปไหมพี่
อย่างนี้แหละ
เหรอเล็กๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ หน่อเดียวได้เยอะไหม
เยอะอะ ได้ถาดใหญ่เลยนะ
ใช่
โอ
อย่าไป้ ดูแคลนหน่อไม้หน่อเดียวนะฮะ
เกือบไปสับ <laughs> เกือบเอามาเยอะ
สับมาเยอะกินไม่หมดนะครับเสียของกินแล้วยิ่งได้กินสดๆนี่นะคุณรัชนีเอ้ย
เป็นไงคะ
มันหวานคือหน่อไม้เนี่ยสับมาคืนเดียวมาค้างคืนไว้ก็รสชาติเปลี่ยนแล้วนะ
อ๋อ เหรอ
ใช่
โอ้ยถ้างั้นต้องแกงวันนี้กินวันนี้ถูกไหม
ใช่ จริงๆเนี่ยต้องแบกเตาไปแกงที่กอมันเลยอันนั้นจะอร่อยกว่าเยอะ
<laughs> สด
สดจัดสดจัดเลยคือตัดออกมาลงหม้อตรงนั้นเลย อันนั้นน่ะสดจัดประหลัดบอกเลย
จ้า
เรียบร้อยพ่อใหญ่แหวง อันนี้เฮ็ดถูกต้องตามคำครูเอ้ยคำขอบอ นี่ถูกต้องบ่ครับ
คำครู
ถูกต้องเลย
เละ
ดีคักเนี่ย นี่เห็น บอกแล้วว่าผมเคยหาหน่อไม้ตอนอยู่ป.3 ป.4 หาหน่อไม้ขายแล้วก็มาหั่นอย่างเงี้ย แล้วใส่ถุงไปขาย
พ่อ ทำไมเขาลำบากจังเลยพ่อฟังดูรันทดจังเลยพ่อ
โอ้ยจะลำบากอะไรเนาะนิดเดียวเอง
อ้าว
ใครๆก็ทำนะพ่อเนาะ
ไปหา พอจบป.7 ก็มาบวชแล้ว
อ๋อลำบากนิดเดียวไม่ได้ลำบากเยอะ
ไม่ลำบาก
ไม่เหมือนพ่อลำบากเยอะ ต้องมีย่านางใช่ไหม
มันจะได้ลดกรดยูริกของหน่อไม้อะคะ รูดเอาเฉพาะใบมัน
อย่ากินหน่อไม้บ่อยสิย่านางจะ แตกไม่ทัน ย่านางแตกไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้โห น่ากินจังเลยอันนี้เอาต้มน้ำทิ้งด้วยเหรอ
ต้มทิ้งน้ำไป
ต้มทิ้งน้ำหนึ่งนะ
น่าจะขม
อ้าวชิมยัง เดี๋ยวเราต้มน้ำทิ้งไปสักหนึ่งน้ำก่อน อ้าวมาถึงตอนนี้ก็ได้น้ำย่านางและแกงหน่อไม้อันนี้ใส่ กระเจี๊ยบเขียวด้วยนะคะ นี่ค่ะจากนี้เขาเรียกแกงหน่อไม้หรือแกงเปิดเนี่ย
แกงเปลือกแกงหน่อไม้ใส่กระเจี๊ยบนั่นแหละ มันไม่เปิดหรอกมันมีแค่กระเจี๊ยบใส่กระเจี๊ยบไก่นี่
ถ้าใส่น้ำใบย่านางก็ลดยูริกได้ เครื่องก็ เครื่องทั่วไปแต่ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคถูกไหม
ถูกต้องเสร็จเรียบร้อย
โอ้ เรียบร้อยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะคะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคย่างเดียวค่ะพี่น้อง
เสร็จแล้ว
แล้วก็ที่เหลือก็เก็บในตู้เย็นสักหน่อยนะคะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วยจ้ะเด้อ
มากินข้าวคุณรัชนี
หน่อไม้เขาหวาน ใช่ไหม
อร่อยจริง
มันไม่ได้ค้างคืนอย่างที่เราว่าจริงๆด้วยเนาะ
แซ่บ
ถ้าเราไปซื้อตลาดเนี่ยเขาอาจจะค้างคืนมาแล้วมันก็รสชาติมันก็จะลงไปนิดนึง
ใช่ครับคือกินหน่อไม้ถ้าเราตัดสดกินสดนะ มันจะสุดยอดมาก
อืม แล้วเคี้ยวง่ายนะที่พี่บอกว่ามันจะแก่ๆเนี่ยไม่แก่เลยนะ
เนี่ย เห็นไหม เนี่ย
เออ
ถ้าว่าสับละเอียดละเอียดเห็นไหม
อืมบรรยากาศก็ดีนะ กินข้าวอร่อยไหมแม่มาอยู่ที่นี่
อร่อยอยู่
กินอะไรก็อร่อยใช่ไหม
ก็กินกับปลานี่แหละกินแนวอื่นไม่ได้กิน
คุณแม่แข็งแรง เดินชับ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 นะเดี๋ยวนี้ เดิน
ปวด ไม่ปวดแข้งไม่ปวดขาละมั้งเนี่ย
เดี๋ยวกินน้ำพริกเผาหน่อย น้ำพริกเผาในความจริง มีข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกเผานี่จบ จบเลยนะ ได้เลยนะ ให้ดูเนื้อน้ำพริกเผาเราแต่เวลาแพ็คส่งเราก็จะใส่ถุงให้อย่างนี้นะฮะ
บีบลงไปเลยค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราส่งพัสดุนะคะส่งพัสดุเราก็จะป้องกัน อย่างดี 2-3 ชั้นเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเนื้อน้ำพริกเผาเราช่ำๆ แต่ไม่มีน้ำมันนะฮะ เป็นเนื้อน้ำพริกเผาแบบไม่มีน้ำมัน นี่ อย่างนี้เลยนะฮะ
คุณตาแหวงก็กินได้นะเนี่ยไม่มีน้ำมันเนี่ย
ใช่ใช่ ผมชอบคลุกข้าวอย่างนี้เลยนะ เนี่ย คลุกข้าวกินอย่างเงี้ย
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อย แล้วก็ผักสดเงี้ย คือวันไหนเราไม่มีกับข้าวนะเราแค่น้ำพริกเผาผักสดแล้วก็ข้าวสวย เอาอยู่ รสชาติดีมาก มีความเปรี้ยวนิดหน่อย เปรี้ยวมะขาม กลมกล่อมอ่ะ กลมกล่อม ผมว่าถ้าจะไปทำเป็นข้าวผัดน้ำพริกเผานะ หรือว่าข้าวคลุกน้ำพริกเผานะอย่างนี้เลย รัชนี
อืม ทำไม่เป็นทำให้กินหน่อย
ข้าวคลุกน้ำพริกเผาเดี๋ยวทำให้กิน ว่างๆอารมณ์ดีๆเดี๋ยวทำให้กิน
โอ้โหต้องอารมณ์ดีอ่ะ
อารมณ์ดีให้เหมือนหน้าตาก่อน
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาหน้าตาดีอ่ะ
ต้นตาลยืนอยู่กลางนาเด็ดเดี่ยวไทยท้าสู้แดดลมฝนเปรียบนางจิตใจของคนซื่อสัตย์อดทนเหมือนกับคนเพชรบุรี ทะเลไม่เคยแห้งสักวัน
เขื่อนแก่งกระจานก็ยังมั่นคง
น้ำตาลหวานไม่เคยลดลง
ใจน้องยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
ใจพี่ยังคงรักไม่เสื่อมคลาย
เชื่อใจสาวเพชรบุรีเธอนะคนดีน้องพูดจากใจ จะดูแลจนถึงวันตายสาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ
สาบานก็ได้ว่าจะไม่ทิ้งเธอ สายลมพัดมาวีวีคนเพชรบุรีมีแต่ความจริงใจ รำวงและไม่เคยแพ้ใคร ลีลาสนุกถึงใจสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวงสาวสวยแก้มใสรอยโค้งรำวง เสียงกลองรัวมาทีที KamphuRatchanee ออกมาร้องรำวง พี่น้องทั้งหญิงชายเชิญมา ออกลวดลายรำฟ้อนโยกย้ายไปกับเสียงดนตรีรำฟ้อนโยกย้ายไปกับ KamphuRatchanee